สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาฮ้องสารพันโรคโควิดพะนะ ฟังก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฮ้องสารพัน มาเด้อมาฟังเสียงฉันฮ้องสารพัน ฉันโทนี่ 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 แต่ก่อนนะมีโรคฉี่หนู อยู่บ่อยู่แล้วมีไข้หวัดนก ฟังแล้วน่าวิตก ไข้หวัดนกละมันเป็นตาย้าน ไข้หวัดนกมันเป็นตาย้าน พอตกมาปีนี้ตั้งแต่ต้นปีก็มีโรคโควิด ฟังแล้วน่าวิกฤตโรคโควิด เป็นตาย้าน เป็นตาย้าน อุ้ย ข้อยยังย้าน ออกจากบ้านสิไปไส ให้ใส่ใจแล้วก็ใส่หน้ากาก เนี่ย ใส่หน้ากาก เนี่ย มันบ่แม่นเรื่องลำบาก ใส่หน้ากากเพื่อป้องกัน ใส่หน้ากากเพื่อป้องกัน หยิบจับของส่วนรวม อย่าละหลวมให้ฟ้าวล้างมือ สิล้างน้ำซื่อๆ สิล้างน้ำซื่อๆ หรือล้างเจลล้างมือ ก็แล้วแต่ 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 จื่อไว้ ขอบคุณครับ